พอรวยหายแต่เพื่อนๆมากินหยมหยมหมดแล
ยัง้ไงพอเลยอ่ะ
ว ไหน
อยู่พื้นรถทะเลาะเข้ามา
ถือปืนรถ
ก็กันละตัวอ่ะ
กันละตัวรถไถรถมานะ โอ้ย มีจังมีจัง อย่างนี้ ไงเอาไงไงเอาไงไงเอาไงไงเงี้ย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  เฮ้ย ดมดม เขาดมดมกันอยู่เขาชอบคำรู้จักกันอยู่ เป็นไงล่ะย่องย่องย่องเป็นโอ้โหหนักนะเนี่ยจมเลย
พอขี้ตาบอกออกแล้ว มันครับออก
หูดังอย่างมาชมพู
มันอีท
น้องเอาอย่างไม่ใส่
เริ่มไปโหลดมาเลย
แม่นว่าน้องน้องเอาจุบขี้มูหูดังมาเนาะ
บอมันวิ่ง
ชมพูเกินไปแล้วเนี่ย
ถ้าแมววิ่งแมวออกก็ได้ออกกำลังกายมันจะเป็นสีชมพูมันเหนื่อย
แปลกๆอ่ะ
โอ้โหพอพูดนั้นเป็ดกับขี้คอไฟมอน
อยากกินกับเขาแลฮะอยากกินกับเขาแล
อ่ะโมบีแล้วไปสรุป
โอเคเนาะนี้ไปทำงานก่อนนะจ๊ะ ร่อยไหม ร่อยไหมร่อยร่อยไหม ล้ำก็ล้ำ ขี้เกียจโคตรเลยนะเนี่ยทำอีหยังก็เมื่อยก็นั้นไปหมด อยากแต่ซี่นอนนอนนอนจังเดียว สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือ นอน คุณต้องนอน อยู่ห้องแล้วมันเหงาปาก คุยคุยกินเอาอารมณ์เหมือนเกลือเคยภาคใต้ แซ่บอยู่ว่างไม่ได้หยุดไม่ได้ต้องหาอะไรเข้าปาก เล่นเล่นอยู่กับสี สีโดดไปหน้าต่างแล้วนางก็สตันอยู่ท่าเนี้ย เหมือนนางง่วงแหละ แต่ก็อยากเล่นไง
โอ้ยเขาอย่าทำร้ายพี่หมีนะถ้าทำร้ายพี่หมีอ่ะจะเป็นเป็ดเป็ดแมวนะตัวฉุงๆเลยนะอย่าทำร้ายเข้าใจไหม
<laughs> นมงัวแดงมาพารวยก็มาเหมือนกัน กินสองสามยศปนลูกเดี๋ยวมันจะอืดต้อง
ยอ
อ่ะยอยออ่ะอ่ะอ่ะกินแค่นี้แหละพอ
อ่ะละ
นะเดี๋ยวจะได้ไม่อืดท้องนะ หมอหมอบอกว่าไม่ให้กินนมงัว โยเกิร์ตก็กินนะนมเปรี้ยวก็กินนะ
บเบเยาพี่เขาบเบครับ
อืม นะมันเป็นนะมันตาไปไต่กะฮะ ตีถุงฮื้อกันย่างเข้าไปจัดดีแฝงห่างดิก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  กำลังว่าจะเอาพารวยไปอยู่กับแม่สี กับหนวด ที่ไหนได้ว่าแล้วทำไมแม่สีกับหนวดอยู่ห้อง เอามานกมาเล่น แล้วพอเขาตายก็ไม่ใช่กินนะ กินอาหาร แต่พอเขาตายก็ไม่เล่นแล้ว ก็เลย ล้างน้ำเกลือให้ไป จิ้มยานิดหน่อย ดูดู อ้าวบินได้อยู่ บินได้อยู่เมื่อกี้มาแถวนี้ มาที่ถังขยะอีกแล้วโอ้ยเธอจะไม่รอดนะเนี่ยนะ โอ้บินอย่างนี้เธอไม่รอดหรอกเชื่อฉัน เดี๋ยวเธอรักษาแผลสักวันสองวันนะเดี๋ยวฉันจะปล่อยเธอ อยู่ในนี้ไปก่อนนะลูกกินแตงกวาไปก่อนมีน้ำด้วยเอาน้ำป้อนก็ไม่กิน พักก่อนพักก่อนพักก่อน วันนี้ได้ใส่เสื้อฟอร์มสีเหลืองแล้ว ไม่ใส่ดอกไม้ละ ไม่ใส่ลายดอกละ ค่อยชั่วหน่อย กลับบ้านมากินข้าว อร่อยมากๆฝีมือคุณนายเราไม่ได้ทำนี่เอามือมาจะยังย่อยจะติอีนะฮะว่านุเอ๋สีเอามือออกเนี่ย <laughs> พอหน้าไม่แบบ กัดขนาดกัดโหดโหดกินข้าวแบบอร่อยอร่อยมากกินฟังฟังฮีบฮีบ ก่อนหกโมงต้องไปสแกนนิ้ว แมวอยู่หัว อ๋อ อยู่หัว งุนงิดยายายงุนงิดยาย มันจะขึ้นหลังเขาเองนะพอขึ้นหลังแล้วมันอยู่หัวเขาเลยมัน